ตอนที่ 3 พายุที่ไม่คาดคิด การเดินทางของพวกเขายังคงดำเนินไปอย่างสนุกสนาน แต่ทันใดนั้น ท้องฟ้าเริ่มมืดลงและลมแรงเริ่มพัดมา ดูเหมือนว่าพายุจะมาก่อนที่เราจะกลับบ้าน แฟงพูดด้วยความกังวล เราต้องหาที่หลบภัย อิงกี้พูดพลางมองไปรอบๆ คริสดึงเสื้อสีส้มของเขาให้กระชับ แล้วหันไปถามเพื่อนๆ มีใครทราบบ้างว่ามีที่หลบภัยใกล้ๆนี้ไหม เบลล่าจึงใช้ความไวของเธอบินหาและกลับมาพร้อมข่าวดี ทางด้านโน้นมีถ้ำเล็กๆ เราไปที่นั่นกันเถอะพวกเขารีบวิ่งไปที่ถ้ำอย่างรวดเร็ว ข้ามแม่น้ำเล็กๆไปพลาง ฟ้าผ่าบนท้องฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างน่ากลัว แต่โชคดีที่พวกเขาหลบพายุได้ทันเวลาในถ้ำ พายุพัดพาเอาความฝนและเสียงฟ้าร้องเข้ามาในป่าใหญ่ ภายในถ้ำมีกลุ่มเพื่อนสนิทนั่งมองออกไปนอกปากถ้ำที่ฝนตกอย่างไม่ขาดสาย หวังว่าฝนจะหยุดในเร็วๆนี้นะ คริสพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด เมื่อเราอยู่รวมกันแบบนี้ไม่มีอะไรต้องกลัว อิงกี้พูดพลางขยับเข้ามานั่งใกล้คริส แฝงยิ้มให้กำลังใจ ใช่แล้ว ถึงตอนนี้มีแต่พวกเราที่จะช่วยเหลือกันได้ การพูดคุยกันในถ้ำทำให้คริสและเพื่อนๆมีความสุข เขารู้สึกปลอดภัยขึ้นกับมิตรภาพที่ยืนยาวของพวกเขา แล้วพวกเขาก็ร่วมกันร้องเพลงเพื่อกลบเสียงฟ้าร้องและลมหัวรุนแรงที่อยู่ภายนอก
ตอนนี้จบแล้วนะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า นะเด็กๆ
ตอนถัดไปจะตามมา ซึ่งพวกเขาจะพบเจอปัญหาและความท้าทายใหม่ในป่าใหญ่ แต่ละตอนจะพัฒนาตัวละครและเนื้อเรื่องให้สนุกสนาน และสอนให้เด็กๆได้เข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับมิตรภาพ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการดูแลธรรมชาติ